ค่ะ 안녕하세요 กลับมาเจอกับครูนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนิดกลับมาที่แนวข้อสอบ EPS-TOPIK อีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นแบบดูรูปแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ดูรูปแล้วก็เลือกคำศัพท์ให้ตรงกับรูปเนาะอ่ะนี่ทีนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ 17 อ่ะรูปเป็นรูปนาฬิกาใช่ไหม choice ข้อ 1 달력 달력 แปลว่าปฏิทินนะคะ ข้อ 2 시계 시계 นาฬิกา ข้อ 3 거울 거울 กระจก ข้อ 4 지도 지도 แผนที่นะคะ ข้อที่เป็นนาฬิกาก็คือข้อที่ 2 นะคะ 시계 นาฬิกา ต่อไป 18 เป็นรูปหนังสือพิมพ์ใช่ไหมบางคนอาจจะดูรูปไม่ออกนะคะครูนิดเคยบอกไปแล้วว่าถ้าดูรูปไม่ออกเนี่ยให้แปล choice ก่อนนะ แล้วก็เลือกอันที่มันคล้ายกับรูปมากที่สุดเนาะ ข้อ 1 เขาบอกว่า 사전 사전 เนี่ยแปลว่าพจนานุกรมนะคะ ข้อ 2 수첩 수첩 คือสมุดบันทึก ข้อ 3 공책 공책 สมุด ข้อ 4 신문 신문 หนังสือพิมพ์นะคะ ข้อที่เหมือนกับรูปที่สุดเนี่ยก็คือ 신문 ใช่ไหมหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นข้อที่ 18 เนี่ยก็ต้องตอบข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 19 เป็นรูปถังอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าดูไม่ออกเหมือนเดิมเลย ดู choice แปล choice ก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือกข้อที่ถูกต้อง ข้อ 1 서류함 서류함 เนี่ยแปลว่ากล่องเอกสาร ข้อ 2 보관함 보관함 คือกล่องเก็บของ ข้อ 3 우체통 우체통 คือกล่องไปรษณีย์ ข้อ 4 쓰레기통 쓰레기통 คือถังขยะนะคะ ข้อนี้เนี่ยต้องเป็นถังขยะอยู่แล้วแน่นอน เพราะตรงนี้เขาเขียนว่า 일반 쓰레기 일반 쓰레기 คือขยะทั่วไปนะคะ ก็คือต้องตอบข้อที่ 4 นะคะ ถ้าในรูปมันมีตัวหนังสือหรืออะไรที่เราพอจะอ่านได้เนี่ย ก็อ่านแล้วก็ลองแปลดูก่อนนะคะ เผื่อมันเป็นเฉลยใน choice เนาะ ต่อไปข้อ 20 เป็นรูปแว่นตาใช่ไหม choice ข้อ 1 안경 안경 แว่นตา ข้อ 2 거울 거울 กระจก ข้อ 3 열쇠 열쇠 กุญแจ ข้อ 4 모자 모자 หมวกใช่ไหมคะ ข้อที่เป็นแว่นตาก็เห็นตั้งแต่แรกเลยก็คือ 안경 แว่นตา ข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 21 เป็นรูปดินสอนะคะ รูปดินสอมาดูช้อยซิว่าไหนคือดินสอ ข้อ 1 칼 칼 มีด ข้อ 2 연필 연필 ดินสอ ข้อ 3 줄자 줄자 ตลับเมตร ข้อ 4 지우개 지우개 ยางลบข้อที่เป็นดินสอก็คือข้อที่ 2 นะคะ ต่อไป 22 เป็นรูปเหมือน ใบเสร็จ อะไรสักอย่างหรือใบเสร็จนั่นแหละทีนี้เรามาดูซิว่าคำศัพท์เนี่ยข้อไหนคือใบเสร็จนะคะ ข้อ 1 มยองฮัมมยองฮัมแปลว่านามบัตรนะคะ นามบัตร ข้อ 2 ชีเพ ชีเพคือธนบัตร นะคะ ข้อ 3 ยองฮวาโพ ยองฮวาโพยองฮวาเนี่ยคือหนังใช่ไหมโพคือตั๋วนะคะ ยองฮวาโพก็คือตั๋วหนัง ข้อ 4 ยองซูจึง ยองซูจึงคือใบเสร็จนะคะ รูปคือใบเสร็จก็ต้องตอบข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 23 นะคะ เป็นรูปตู้เสื้อผ้าใช่ไหมช้อยข้อ 1 อดจัง อดจังคือตู้เสื้อผ้านะคะ ข้อ 2 แช็กจัง แช็กจังคือชั้นหนังสือ ข้อ 3 ชิมแด ชิมแด เตียง ข้อ 4 แช็กซัง แช็กซัง โต๊ะหนังสือนะคะ ตู้หนังสือเราเห็นตั้งแต่ข้อแรกเลยก็คืออดจัง ข้อที่ 1 นะคะ ตู้หนังสือ ต่อไปข้อที่ 24เป็นรูปสแตมป์นะคะ รูปสแตมป์ข้อ 1 อูโพ อูโพสแตมป์ข้อ 2 ซูโพ ซูโพคือเช็คนะคะ เช็คเงินสดนะ ซูโพข้อ 3 ยองซูจึงเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เลย ยองซูจึง ใบเสร็จนะคะ ข้อ 4 คีชา คีชาคือตั๋วรถไฟ นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่ 1 ต่อไปอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ 25 ข้อที่ 25เป็นรูปรองเท้าผ้าใบนะคะ มาดูซิข้อไหนคือรองเท้าผ้าใบ ข้อ 1 ยังมา ยังมาถุงเท้า ข้อ 2 โมจา โมจา หมวก ข้อ 3 พาจี พาจี กางเกง ข้อ 4 อุนดงฮวา อุนดงฮวา รองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่ 4 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อสอบรอบนี้ทั้งหมด กี่ข้อ 9 ข้อนะคะครูนิดเอามาทำให้ทั้งหมด 9 ข้อ ถ้าไม่ทันเนี่ยสามารถย้อนหรือกอกลับไปจดคำศัพท์ที่เราไม่รู้ได้นะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกท่องคำศัพท์เยอะๆนะคะ จะได้สอบผ่านแล้วก็ไปทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมายกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย